สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้านะคะที่ช่อง Tatar buapradith วันนี้นะคะเป็นวันเขาเรียกว่าอะไรนับเป็นวันวันที่ศูนย์แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้นับเป็นวันแรกนะคะของการกักตัวเนาะวันนี้ต้าเพิ่งมาถึงที่ประเทศไทยนะคะกำลังหิวพอดีเลยค่ะทุกคน หลังจากที่อาบน้ำดูดิแล้วต้าคือใดๆคือลืมเอาไดร์เป่าผมมานะคะก็เลยต้องนั่งหัวเปียกๆแบบนี้นะคะ อ่ะมามาดูอาหารกันนะคะทุกคนมื้อแรกถือว่าน่าทานเลยนะเนี่ยมีผัดผักนะคะ อันนี้ดูจากท่าทางน่าจะเป็นเอ่อ กะเพราไก่นะคะทุกคน แล้วก็มีพริกน้ำปลานะคะมีเต้าหู้ปลาให้ด้วย น่ากินมากเลย เดี๋ยวต้าขอตัวไปทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเก็บตกมื้อเย็นให้ทุกคนดูนะคะมาค่ะทุกคนค่ะเป็นมื้อเย็นของวันนี้นะคะมื้อเย็นของวันแรกนะคะวันนี้ก็จะมีเป็นนี่เลยหอมมาก ต้มยำไก่นะคะแล้วก็มีนี่นี่ค่ะทุกคนน่าทานมากนะคะมีข้าวค่ะแล้วก็มีพริกน้ำปลาไข่เจียวแล้วก็มีผัดผักนี่เลยตาก็ได้ ถุงยังชีพนะคะจากเพื่อนตาเพราะเพื่อนตาอยู่ใกล้ๆเนาะก็สามารถฝากทางโรงแรมนะคะ เอาขึ้นมาให้ได้นะคะคือฝากให้พนักงานโรงแรมนะคะสามารถเอาช่วยเอาขึ้นมาให้ได้เนาะ Morning ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็นับเป็นวันแรกนะคะของการกักตัวเนาะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา แปดโมงนะคะสี่สิบนาทีนะคะก็ในทุกๆวันนะคะจะมีอาหารเช้ามาให้นะคะตอนนี้ต้าก็ได้ออกไปเอาเรียบร้อยแล้วนะคะคือทุกๆวันเนี่ยพนักงานนะคะก็จะเอามาตั้งไว้ที่เก้าอี้ข้างหน้านะคะเพื่อให้เรามารับนะคะตามเวลาที่กำหนดเนาะนี่เลยค่ะข้าวเช้าของเราวันนี้นะคะก็จะมีเป็น ขนมปัง อันนี้เป็นน่าจะเป็นเค้กนะอุ้ยเหมือน เค้ก sponge นะคะแล้วก็มีไข่มีถั่วนะคะแล้วก็อันนี้แซนด์วิชอะไรเอ่ย แซนด์วิชทูน่าค่ะ น่ากินมาก เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็มื้อเที่ยงนะคะเรามาดูกันนะ ปึ๊บ นี่เลย เฮ้ย น่ากินมากน่าจะผัดเผ็ดหรือเปล่ามาดูซิ ปึ๊บค่ะหอมมากวันนี้หอมมาก อันนี้ผัดเผ็ดหรือเปล่า ผัดเผ็ดไก่สับนะคะ ผัดผักแล้วก็ไข่ต้ม น่ากินมาก ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นมื้อเย็นของการกักตัวที่นับเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ต้าก็มาพร้อมกับชุดนอนเลยนะคะ <laughs> หลังจากเพิ่งจะซักผ้าเสร็จนะคะ ก็วันนี้ activity ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็มีซักพุ่งซักผ้าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวต้าจะให้ดูมื้อเย็นนะคะ ของการกักตัววันแรก นี่เลยค่ะ น่ากินอยู่เด้อวันนี้ วันนี้กับข้าวอร่อยหมดเลยนะคะ ก็มีนี่เลยปุ๊บ ผัดผักค่ะ และอันนี้ก็เป็นไก่ น่าจะผัดน้ำมันหอยหรือซีอิ๊วสักอย่างนะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูดำนะคะ แล้วก็เต้าหู้ทอดพริกน้ำปลา โอ้ย น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาชิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ๋อ อันนี้มันเป็นไก่ผัดขิงทุกคน <laughs> ผิดเมนูไก่ผัดขิงนะคะ นี่ อืม อืม อร่อยมาก ไปกินก่อนนะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
Morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็น วันที่ สองนะคะของการกักตัว แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่สามของต้าเนาะ เพราะว่าวันแรกไม่ได้นับนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าทานอะไรนะคะ ขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน เจอกัน
คนตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะของวันที่สามนะคะ แต่นับเป็นวันที่สองของการกักตัวเนาะ ตอนนี้ก็มีการตรวจโควิดครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นยังไงเนาะ กำลังรอเลยค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ต้าก็เพิ่งไปตรวจโควิดครั้งแรกนะคะ ข้างล่างเนาะ ก็เป็นการตรวจ สวายป์นะคะ ทางจมูกนะคะ ก็แสบๆคันๆนะคะ จะอาชิวนิดนึง แต่ก็โอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับขึ้นมานะคะ เพื่อจะทานข้าวแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นข้าวเช้านะคะ เดี๋ยวต้าให้ดูเลยนะคะ ว่าข้าวเช้ามีอะไรเนาะ
กับข้าวนะคะของการกักตัววันที่สองนะคะ คืนที่สามนี่เลย น่ากินนะ อันนี้ก็จะเป็นทาร์ตทูน่า มีนักเก็ตนะคะ มีผัดหมี่ ลูกชิ้นปลานะ น่าจะ น่ากินมาก อุ้ย
โหวันนี้แบบกลิ่นแบบ หอมแตะจมูกมากๆนะคะ มีผัดผัก ไข่นี่คล้ายๆแบบ ไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี ผัดเผ็ดไก่ครับผม น่ากินมาก มาค่ะทุกคน นี่คือมื้อเย็นนะคะ ของวันที่สองของการกักตัวนะคะ คืนที่สามก็มีนี่เลย เต้าหู้ทรงเครื่องใช่ปะ เขาเรียกอย่างงี้ใช่ปะ ผัดผักแล้วก็ปลาทอดนิดนึง น่ากินมาก หอมมากค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ Quarantine Day ทรี แล้วนะคะ วันนี้ต้าก็ตื่นเช้ามานะคะ ทำนู่นทำนี่นะคะ และก็เหมือนเดิมค่ะ จะให้ทุกคนดูกับข้าวเช้าวันนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
มาแล้วนี่เลย น่ากินมาก อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ น่าจะเป็นแบบพวก butter cake อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนี่เลยค่ะ เอาเปื้อนนะคะ เปื้อนซอสนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นมะละกอค่ะ แล้วก็มีเจ้าเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อะไรเอ่ยไหนดูสิ อ๋อ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เออ ชื่อตามชื่อเลยเนาะ น่าทานมากค่ะ ข้าวเที่ยงมาแล้ว quarantine ค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยวันนี้ แม่เจ้า น่าทานมากค่ะ มีไข่ดาวนะคะ มีกระเพราค่ะ มีผัดผักค่ะ แล้วก็พริกน้ำปลาเหมือนเดิมนะคะ
ทุกคนค่ะ จะบอกว่ามื้อเที่ยงวันนี้กะเพรานะคะ แล้วก็มีไข่ดาวแล้วผัดผัก อร่อยมาก คือแบบเติมเต็มมากสุดๆอะค่ะ คือนี่เลยดูดิ อร่อยนะ จริงๆกับข้าวที่ทานมาทุกๆวันเนี่ย อร่อยทุกๆวันเลยค่ะ เดี๋ยวต้าทานให้ดู
ทุกคน โอ้ มาแบบหน้าใหญ่ๆ ตาเพิ่งตื่นนะคะ เนื่องจากก็เนาะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนอนนอนเล่นมือถือ อ้าวหลับไปเฉยเลย ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ กำลังจะไปเอาข้าวเย็นค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ดูเลยเนาะว่าข้าวเย็นวันนี้คืออะไรนะคะ ทุกคนวันนี้กับข้าวคือแบบน่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวจะเปิดดูเลย อ้า เปิดเปิดเปิด ทุกคนต้ามีปัญหากับวันนี้ทุกวัน <laughs> อ่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ยน่ากินนะ เต้าหู้ปลาค่ะ ของโปรด แล้วก็อันนี้เป็นไก่ ไก่ผัดขิง หรือว่าไก่ผัดซีอิ๊วอะไรสักอย่างนะคะ ผัดถั่วงอกค่ะ โอ้โห น่ากินมาก Morning ค่ะ Morning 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 วันนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าเราทานอะไรกันนะคะทุกคน ตาก็เพิ่งจะอาบน้ำอาบน้ำต่างๆนานานะคะ วันนี้ก็ดูสิ เห็นเป็นผัดหมี่นะ อุ๊ย เกินคาดค่ะ เป็นสปาเกตตี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีเค้ก มีส้มให้ น่ารักมาก น่าทานมากเลยครับ ตาขอตัวไปทานก่อนนะคะ ดูดีน่ากินไหม เย้ เจอกันมื้อเที่ยงค่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนกับ lunch นะคะของวันนี้เรามาดูพร้อมกันเมื่อกี้ต้าได้แบบแอบดูแล้วนิดนึงคือน่าทานมากนะคะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลาบไก่นะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีผักนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค หอมมาก คือรสชาติน่าจะดีแน่ๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะลาบไก่นะคะ แล้วก็มีนี่เลยนะคะ เจ้าผัก แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ น่ากินมากทุกคนดูดิ หอม รสชาติไทยๆเลยค่ะ เยี่ยมเลย เดี๋ยวต้าขอตัวไปทานก่อนนะคะ เจอกันมื้อเย็นค่ะทุกคน
ทุกคนคะ มื้อดินเนอร์แล้วค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ เลยมาถ่ายให้ดูก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้ก็จะมีทอดมัน มีปลาแล้วก็มีผักค่ะ น่ากินมากทุกคนดูดิ โอ้ ฮัลโหลทุกคน <laughs> แดดจ้าไปไหมคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะ ต้าก็ตื่นค่อนข้างเช้านะคะ มาจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จะพาไปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวันนี้ข้าวเช้าจะเป็นอะไรค่ะทุกคน นี่เลย ปึ๊บ กับข้าวของเราวันนี้ค่ะ ขนมปังน่าจะเป็น ไส้อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีเค้กนะคะ แล้วก็มีเจ้าถั่วค่ะ แล้วก็ไข่เหมือนเดิม น่าทานมาก เช้าๆ ทานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
ทุกคนค่ะ นี่คือมื้อเที่ยงของวันนี้นะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่กักตัววันที่สี่วันที่ห้าแล้วเนอะทุกคน ก็เดี๋ยวตาจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ วันนี้มี ผัดแตงกวาใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีแกง คือกลิ่นอะ หอมมาก แล้วก็มีมะเขือมีไก่นะคะในแกง แล้วก็เต้าหู้ปลาและพริกน้ำปลาเหมือนเดิมค่ะ น่าทานมาก
ทุกคนมาถึงมื้อเย็นของวันนี้แล้วนะคะ น่าทานทุกวันเลยจริงๆกับข้าวแบบให้แบบจัดเต็มมากนะคะทุกคน ก็นี่เลย โอเค วันนี้น่าจะอันนี้จะเป็น เท่าที่ตาดูด้วยตาเปล่านะคะทุกคน ก็น่าจะเป็นผัดเปรี้ยวหวาน นะคะ หรือไม่ก็ผัดซอสมะเขือเทศละมั้งใส่ไก่นะคะ แล้วก็ ผัดผักบุ้ง เรียกว่าไฟแดงได้เลยเพราะว่ามีพริกนะคะ <laughs> แล้วก็มีไข่เจียวค่ะ น่าทานอีกแล้วมื้อเย็นวันนี้
ทุกคนขอเมาส์นิดนึงนะคะ ก่อนไปวันถัดไป <laughs> ปกติจะไม่ค่อยได้นั่งเมาส์แบบมื้อเย็นแบบนี้นะ ก็กินไป แต่ว่านี้รู้สึกว่าแบบกับข้าวอร่อยมากทุกคน โดยเฉพาะไข่เจียว ดีดีแบบดีเลยอะต้าชอบมาก อืม เลยมานั่ง ทานโชว์นิดนึงนะคะ อันนี้ก็ผัดเปรี้ยวหวานแบบรสชาติถึงอะ ถึงมากๆจริงๆนะคะ อร่อยอะ อืม อร่อยมากทุกคนชอบค่ะ ไปละไม่ทานยั่วแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันกักตัววันที่เจ็ดแล้วค่ะ ตาก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคนหัวก็จะยุ่งๆเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเรียวๆกันแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ต้าก็ออกไปเอาอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูเนาะว่ากับข้าววันนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พายนะคะ ครั้งที่แล้วที่ต้าทานนะต้าทราบแล้วว่ามันคืออะไรทุกคน มันคือพายแบบพายเผือกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหอมหวานอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากจริงๆแล้วมีรสหวานนะคะ แล้วก็มีน้องแตงโม แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆสำหรับเส้นตรงนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไก่สับนะคะทุกคน ก็น่าทานอีกแล้วนะคะ มื้อกักตัววันที่เจ็ดนี้นะคะ
ทุกคนค่ะ มาถึงมื้อเที่ยงของวันนี้แล้วนะคะ วันที่เจ็ดของการกักตัวค่ะทุกคน คือ ต้าจะบอกไงดีอะวันนี้น่ากินมากนะคะ ต้าก็เพิ่งไปเอามารู้สึกแบบ <gasps> ของโปรดอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนก็น่าจะชอบเมนูนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กล่องข้าวเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย กล่องเหมือนเดิม เห็นแวบๆแล้วหรือยังเอ่ย นี่ค่ะทุกคน คือด้วยความที่กักตัวด่านสะเดาเนาะ กับข้าวก็จะรสชาติแบบคนใต้นะคะ แบบ ใต้อะทุกคน แล้วมันอร่อยอะ เวลาเครื่องแกงใต้เนาะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ นี่เลย มันคือผัดเผ็ดหรือคั่วกลิ้งเอ่ยสักอย่างนึงนะคะ แต่น่าจะผัดเผ็ดนะ ไข่ดาวค่ะ แล้วก็ ผัดผักนะคะ น่ากินอะ ชิมให้ดูเลยนะ มันน่าทานมากค่ะ อืม ดี ต้าขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน เจอกันมื้อเย็นวันนี้ค่ะ
ทุกคนค่ะ มาถึงมื้อเย็นของเราแล้วนะคะ ของวันที่เจ็ดนะจ๊ะทุกคน ดูสิ ดูสิ ดูความ ความเต้าหู้นะ เต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีผัดผักนะคะ ก็คือน่ากินเวอร์ อ่ะ เอาช้อนส้อมออกก่อน ก็คือน่ากินที่สุดนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ไก่ทอดใส่งาด้วย แล้วก็น้ำพริกกะปินะคะ แซ่บเด้อ
ทุกคนค่ะ นี่ก็เป็น เจ็ด วันนะคะ ยี่สิบ มื้อโดยประมาณนะ เพราะว่าวันละสามมื้อ แต่วันแรกนะคะ ก็คือตามมาถึงตอนเที่ยงแล้วนะคะ ก็จะไม่มีข้าวเช้าเนาะ ก็จะเป็นวันแรกสองมื้อนะคะ ทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป เจ็ด วันแรกนะคะ อาหารที่เราทานช่วงกักตัวนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็น part แรกของต้านะคะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามชม part สองนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย Stay safe ค่ะ